ไม้กวาดหม้อต้มและหมวกแหลม กลายมาเป็นอุปกรณ์สำคัญของแม่มดได้อย่างไร ผู้คนในยุโรปในยุคใหม่ตอนต้น เชื่อในเรื่องเวทมนต์และสิ่งเหนือธรรมชาติและในช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก อาจกล่าวโทษแม่มดว่าเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวย แม่มดมีลักษณะอย่างไร การเป็นแม่มดไม่ได้หมายความถึงการขี่ไม้กวาดในชุดสีดำและหมวกทรงสูงแหลมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงแม่มดที่มีหูดสวยงามราวกับนางเงือก อย่างไรก็ตาม ประวัติศาสตร์เบื้องหลังต้นแบบวัฒนธรรมป๊อปอเมริกันนี้ สามารถเปิดเผยได้มากมายเกี่ยวกับอิทธิพลที่คงอยู่ของการล่าแม่มดในยุคต้นสมัยใหม่ และความหลงใหลที่เรามีต่อบุคคลที่เรียกว่าแม่มด หม้อต้มน้ำ หมวกแหลม ไม้กวาด และแมวดำกลายมาเป็นอุปกรณ์สำคัญของแม่มดได้อย่างไร หม้อต้มของแม่มด หม้อต้มอาจดูเหมือนเป็นอุปกรณ์ของแม่มดสำหรับการปรุงคาถาและยา แต่ในอดีต หม้อต้มมักเป็นส่วนธรรมดาธรรมดาในห้องครัว หม้อต้มจะแขวนอยู่เหนือเตาไฟในทุกห้องครัว ซึ่งผู้หญิงในบ้านใช้ทำอาหารมื้อเย็นแต่ที่น่าแปลกใจคือ เหตุผลอะไรที่ทำให้หม้อต้มดูน่ากลัว เฮลี่โบเวนนักประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนอร์เซเวสิน การเชื่อมโยงระหว่างหม้อต้มกับแม่มดอาจเริ่มขึ้น ในช่วงปลายศตวรรษที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทนายความชาวเยอรมันอุลริชโมลิตอร์ได้ตีพิมพ์ เรื่องราวเกี่ยวกับแม่มดและนักทำนายโชคชะตา ซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับแม่มดเล่มแรกที่ตีพิมพ์มีภาพประกอบ หนังสือเล่มนี้เป็นการปฏิเสธหนังสือมาเลอัสมาเลฟิคารัมที่เกลียดแม่มด ซึ่งตีพิมพ์ก่อนหน้านั้นหลายปีโดยโยฮันสเปรนเกอร์ คราเมอร์ประกาศว่าการใช้เวทมนต์เป็นลัทธิที่เลวร้ายที่สุดในบรรดาลัทธินอกรีตทั้งหมด เพราะต้องอุทิศทั้งร่างกายและจิตวิญญาณให้กับความชั่วร้าย และทิ้งศาสนาคริสต์ และสังเวยทารกให้แก่ซาตาน หนังสือของโมลิตอร์ถูกตีพิมพ์หลายครั้งกล่าวว่า ความเชื่อที่ว่าลักษณะและพฤติกรรมของแม่มดเป็นสิ่งที่เลวร้าย ทำให้ผู้คนสามารถเห็นภาพได้ซ้ำและซ้ำเล่า ภาพจึงได้ฝังรากลึกมากกว่าจะบ่อนทำลายแนวความคิด ภาพหนึ่งเป็นภาพแม่มดสองคนยืนอยู่หน้าหม้อต้ม ภาพแม่มดนั้นมั่นคงมากในจินตนาการของเรา ความเชื่อนี้เกิดจากการตกผลึกในช่วงแรกหลังจากหนังสือถูกตีพิมพ์ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก ชาวคาทอลิกและโปรเตสแตนต์เชื่อว่า แม่มดทำพันธสัญญากับซาตาน เพื่อที่พวกเขาจะได้มีพลังอำนาจ พลังอำนาจอย่างหนึ่งก็คือความสามารถในการปรุงยาวิเศษในหม้อต้ม ดังนั้นภาพของสตรีที่รวมตัวกันรอบหม้อต้มจึงกลายมาเป็นคำพ้องความหมายกับการใช้เวทมนต์ สัญลักษณ์หม้อต้มนี้แพร่หลาย อย่างต่อเนื่องแพร่หลายอย่างรวดเร็ว จนแทรกซึมเข้าไปในความพยายามของเชคสเปียร์ในยุคเดียวกัน ที่จะเอาใจพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งซึ่งทรงกลัวแม่มดมาก อาจกล่าวได้ว่าไม่มีการเชื่อมโยงระหว่างแม่มดกับหม้อต้ม ที่เป็นสัญลักษณ์ใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าบทละครแม็กเบธ ของเชคสเปียร์ในปี หนึ่งพันหกร้อยหก บทที่สี่ฉากที่หนึ่ง และสตรีน่ากลัวสามคนบนทุ่งหญ้าที่ปกคลุมไปด้วยหมอก หมวกแหลมและฮูส เรื่องราวของหมวกทรงแหลมนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อใด กลายเป็นคำถามที่ตอบยาก แม่มดสวมเสื้อผ้าสีดำเพราะเป็นสีแห่งราตรี และเป็นสีแห่งความหวาดกลัว วอลเตอร์ สตีเฟนศาสตราจารย์ด้านการศึกษาด้านภาษาอิตาลีแห่งมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกิน กล่าวว่าในทางปฏิบัติแล้ว สีดำก็เป็นสีเสื้อผ้าที่พบเห็นได้ทั่วไปและราคาไม่แพง แต่เมื่อต้องอธิบายว่าทำไมสีดำจึงเป็นที่นิยมของแม่มด ก็เริ่มมีที่มาที่ไปมากมายจนเวียนหัว สตีเฟนกล่าวว่าสีดำอาจมาจากหมวกโง่ๆที่พวกนอกรีตถูกบังคับให้สวม หรืออาจเป็นหมวกทรงกรวยแบบพิลกริมสไตล์ของพวกเพียวริตัน ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด นอกจากนี้ หมวกปีกกว้างสีดำทรงกรวยยังเป็นเสื้อผ้าที่สมาชิกศาสนาใหม่ ใส่กันทุกวันในช่วงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันหกร้อย ศาสนานี้เชื่อกันว่าเกี่ยวข้องกับการทำพิธีกรรมของซาตาน และเวทมนต์ตามความคิดของเพียวริตัน สตรีสูงศักดิ์ในยุคกลางมักจะสวมหมวกเฮนนินที่สูง และเรียวแหลมเพื่อเป็นแฟชั่น ซึ่งกระแสนี้ในที่สุดก็แพร่หลายไปสู่ชนบท นักประวัติศาสตร์บางคนคิดว่าหมวกแหลมสีดำน่าจะมาจากเครื่องแต่งกายประเภทเดียวกันที่ชาวอเลวาย ในยุคกลางสวมใส่กัน ซึ่งเคยครอบงำอุตสาหกรรมการผลิตเบียร์ของอังกฤษ และอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ชายขอบของสังคม เพื่อช่วยให้พวกเขาเป็นที่รู้จักในตลาด ทฤษฎีบางอย่างก็ดูไม่เป็นพิษเป็นภัย และเชื่อมโยงปรากฏการณ์นี้กับอคติต่อต้านชาวยิว บางคนอ้างว่าหมวกแหลมอาจมาจากหมวกทรงกรวยที่เรียกว่ายูเดนฮัต ซึ่งชาวยิวถูกบังคับให้สวมเพื่อแสดงตัวตนในศตวรรษที่ สิบสาม ในยุโรปยุคกลางในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด กฎหมายของฮังการีกำหนดให้ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับเวทมนต์เป็นครั้งแรกต้องสวม หมวกทรงแหลมของชาวยิว ในที่สาธารณะและจมูกที่งอนและงอนนี้อาจเกี่ยวข้องกับแบบแผนของชาวยิวด้วย นักวิชาการบางคนคิดว่าอาจเป็นภาพล้อเลียนของจมูกงอนที่ใช้แสดงชาวยิว ซึ่งถูกข่มเหงในช่วงเวลาต่างๆ ตลอดยุคกลางเช่นเดียวกับแม่มด แล้วความคิดที่ว่าแม่มดมีฮุสล่ะ เป็นไปได้ว่าฮุสเหล่านี้สืบเชื้อสายมาจากแม่มดหรือเปล่านะ หรือเป็นเรื่องราวความเจ็บปวดของชาวยิว หรือกรรมสิทธิ์ในการกำจัดผู้คนที่เห็นต่าง แมวดำแมงมุมและคางคก ผู้คนในยุคต้นสมัยใหม่ในหมู่เกาะอังกฤษและยุโรป เชื่อในเวทมนต์และสิ่งเหนือธรรมชาติ และในช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก อาจกล่าวโทษแม่มดว่าเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ที่ไม่พึงปรารถนา พืชผลเสียหายหรือปศุสัตว์ป่วย เหตุร้ายดังกล่าวอาจเกิดจากเวทมนต์ของแม่มด การล่าแม่มดและการกล่าวหาแม่มดเริ่มขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบห้า และดำเนินต่อไปเป็นเวลา สามร้อย ปีถัดมา ความเชื่อเรื่องเวทมนต์เริ่มแพร่หลายในศตวรรษที่ สิบเจ็ด และความเชื่อของผู้คนและนักวิชาการเชื่อว่า ปีศาจและคนรับใช้ของมันอาศัยอยู่ในดินแดนนั้น ตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพียงปีเดียว มีผู้บริสุทธิ์ราว ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน คน ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด และถูกประหารชีวิตด้วยการเผา หรือแขวนคอ เมื่อแม่มดทำข้อตกลงกับปีศาจสำเร็จ ความเชื่อทั่วไปก็เชื่อว่า ปีศาจจะมอบสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์คู่ใจที่มีพลังวิเศษทุกชนิดให้กับแม่มด บางครั้งพวกมันถูกเรียกว่าอิม แม่มดอาจได้รับสัตว์เลี้ยงที่สืบทอดมาจากแม่มดด้วยกัน บางครั้งแม่มดอาจแบ่งปันสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ด้วย แมวดำเป็นสัตว์คู่ใจที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในปัจจุบัน แต่พวกมันอาจเป็นคางคก หนู นกฮูก สุนัข นก แพะ หรือแม้แต่แมงมุม แมลงวัน หรือหอยทากก็ได้ เนื่องจากแม่มดเชื่อกันว่าทำตามคำสั่งของซาตาน สิ่งมีชีวิตในครอบครองจึงทำตามที่แม่มดบอก พวกเขาอาจทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร ผู้ช่วย หรือแม้กระทั่งสายลับ สิ่งมีชีวิตหลายตัวมีชื่อที่น่าจดจำตามที่บันทึกไว้โดยแมทธิว ฮอปกิน เช่นไพเวกเกตเพกอินเดอะคราวและไวเนกาม มักมีเรื่องผีโผล่มาให้เห็นบ่อยครั้งในคำให้การของศาลในคดีแม่มด และใช้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งที่บ่งชี้ว่าผู้ต้องสงสัยใช้ศาสตร์มืด เช่นในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก อักเนส วอเตอร์เฮาส์ หญิงใบ้จากหมู่บ้านแฮตฟิลด์พีเวอร์เรลประเทศอังกฤษ สารภาพว่าเธอมีแมวชื่อซาตานซึ่งเธอใช้ฆ่าและทำร้ายผู้อื่น ในปีคศหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เฮเลนคลาร์ก สารภาพในศาลว่าปีศาจมาหาเธอที่บ้านในรูปของสุนัขสีขาว ที่เธอเรียกมันว่าเอลิมันเซอร์ เป็นข้อตกลงที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน แม่มดได้รับทั้งเพื่อนและผู้ช่วยในการทำความชั่ว และสัตว์คุ้นเคยก็มีที่อยู่อาศัยและอาหารมากมายให้กิน บางตัวกินอาหารของมนุษย์ เช่น ขนมปังและนม แต่สัตว์คุ้นเคยส่วนใหญ่มักจะดื่มนมจากแม่มด ส่วนที่ให้นมก็มักจะถูกปิดซ้อนในหู สัตว์ตัวเล็กมักถูกใช้ในการพิจารณาคดีในอังกฤษและสกอตแลนด์ ในศตวรรษที่ สิบหก และ สิบเจ็ด เพื่อพิสูจน์ว่าแม่มดเป็นแม่มดจริงๆ ถึงแม้บางครั้งการมีสัตว์ตัวเล็กอยู่ด้วยเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะตัดสินลงโทษแม่มดได้ บางครั้งมันเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าสัตว์นั้นเป็นสัตว์เลี้ยง หรือแม่มดที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้เอง ซึ่งอาจเป็นกรณีเดียวกับที่คนทั่วไปมองว่าแมวดำที่ฉาวโฉ่เหล่านี้ มีต้นกำเนิดมาจากเรื่องลึกลับเฮคาตีเทพีแห่งเวทมนต์ กล่าวกันว่ามีแมวเลี้ยงแมวดำได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการว่า เป็นอวตารของซาตานในตำราของคริสตจักรในศตวรรษที่ สิบสาม ชื่อวักซ์อินรามาในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก มาเลอุสมาเลฟิคารุมได้เข้ามาเสริม โดยอ้างว่าแมวในพระคัมภีร์เป็นสัญลักษณ์ที่เหมาะสมของความทรยศ เพราะแมวมักจะวางกับดักให้กันและกัน นอกจากนี้ยังทำให้การเชื่อมโยงกับแม่มดชัดเจนขึ้นด้วย ในเรื่องนี้อาจถามได้ว่าปีศาจปรากฏตัวในรูปร่างที่สมมติขึ้นโดยไม่มีแม่มดอยู่หรือไม่ หรือว่าแม่มดอยู่ที่นั่นจริง ฮ่าฮ่า โดยถูกทำให้กลายเป็นรูปร่างของสัตว์ร้ายเหล่านั้นด้วยเสน่ห์บางอย่าง อย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์บางคนโต้แย้งว่าการเชื่อมโยงระหว่างแมวดำกับแม่มดนั้น มีต้นกำเนิดในทางปฏิบัติและเป็นเรื่องธรรมดามากกว่าในความมืดของคืนนั้น แมวดำอาจเป็นสัตว์นักล่าหนูที่มีประสิทธิภาพ ไม้กวาด เป็นความเข้าใจผิดอย่างกว้างๆ แม่มดไม่เคยบินด้วยไม้กวาด ที่มาของความเข้าใจผิดนี้อาจเป็นแค่เรื่องธรรมดา เช่นข้อเท็จจริงที่ว่าไม้กวาดใช้เฉพาะผู้หญิงในการทำความสะอาด หรืออาจเป็นเรื่องการค้าขาย ไม้กวาดที่พิงอยู่หน้าประตูเป็นป้ายที่ชาวอเลไว้ในยุคกลางทิ้งไว้ เพื่อระบุว่ามีการขายเหล้าของพวกเขาภายใน อย่างไรก็ตามไม้กวาดไม่ได้ถูกมองว่าเป็นหนทางเดียวในการหลบหนีที่แม่มดใช้ แพะซึ่งเป็นตัวแทนของซาตาน แท่งไม้สำหรับทำอาหารและสิ่งของที่ทำด้วยไม้ชนิดอื่นๆ ก็ถูกมองว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเช่นกันในปี สองพันสิบเก้า นักประวัติศาสตร์จูเยน กุตา ได้บันทึกไว้ใน National Geographic ว่าการพิจารณาคดีของ มาร์กาเร็ต วัตสันในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ได้บันทึกรายละเอียดที่น่าตกใจดังต่อไปนี้ เจ้าสารภาพว่าแมรี่แพทเทอร์สัน ขี่แมวเจนิตล็อกคี ขี่ไก่ป้าของคุณมาร์กาเร็ต วัตสัน ศิลปินชาวยุโรปได้รับแรงบันดาลใจจากจินตนาการของคนทั่วไปเกี่ยวกับการเดินทางของแม่มด และผลงานที่เป็นผลสำเร็จก็มีอิทธิพลต่อความเข้าใจของสาธารณชน เช่นกัน De Lemis et Fiternisis Mulieribus ของแม่มดและผู้หญิงผู้ทำนายโชคชะตา ของมอริทอน่าจะเป็นผลงานชิ้นแรกที่สร้างความประทับใจ ให้กับความทรงจำร่วมกันเกี่ยวกับการบินของแม่มดใน ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบห้า โดยมีภาพแม่มดสามคนที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้บินบนคราด และแม่มดขี่หมาป่า แม่มดขี่หลังแพะ ประมาณคศหนึ่งพันห้าร้อย ของอเบรก ดูเรอ แสดงให้เห็นถึงการล้มล้างธรรมชาติของสิ่งต่างๆ โดยให้แม่มดและแพะหันหน้าไปในทิศทางตรงข้าม กวาด แต่ภาพเซลลูลอยด์ที่โด่งดังที่สุดที่ทำให้โลกได้เห็นภาพของการขี่ไม้กวาด แม่มดตะวันตกผู้ชั่วร้ายจากเรื่องพ่อมดแห่งออส กำลังเขียนคำว่า ยอมจำนนต่อโดโรธี ไว้บนท้องฟ้า พร้อมกับเขียนด้วยควันดำที่ลอยมาจากไม้กวาด คุณกล้าสงสัยไหมว่าคนชั่วร้ายขนาดนั้นสามารถบินได้